สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเส็งพาพี่น้องมาเบิ่งเงาะโรงเรียนนะครับผม เงาะโรงเรียนของบ่าวเส็งเนาะนะครับ ตอนนี้เงาะได้อายุ 3 ปีแล้วเนาะ ปลูกได้ 3 ปีแล้วนะครับ หญ้าจะรกหน่อยนึงนะครับผม มัวแต่ทำคลิปเนาะ <laughs> ก็เลยบ่มีเวลามาตัดหญ้านะครับผม <coughs> เงาะตัวนี้ได้ 3 ปีแล้วเนาะ คิดว่าปีจะถึงนี่น่าจะมีดอกมีผลแล้วเนาะนะครับ น่าจะมีหมากแล้วนะครับผมนะ 3 ปีก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ เพราะว่าบ้านผมนี่ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ใส่หยัง มีแต่เอาเบี้ยลงดินเนาะ เอาต้นลงดินแล้วก็กลบดินครับ แล้วก็ตัดหญ้าแค่นั้นเองนะครับ ปลูกเงาะโรงเรียนบ้านผมบ่ได้ยากจักอย่างนะครับผม มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนบ่าวเส็งเนาะนะครับ ดูหญ้า <laughs> หญ้าจะรก ขออภัยหลายครับนะครับ ทำแต่คลิปเนาะ หญ้าก็รกแล้วนะ ดอกหญ้าจะเป็นสีเขียวๆ ออกแดงๆ นิดนึงครับผม ต้นนี้ก็เป็นต้นมังคุด เอ้ย ลองกองนะครับผม ต้นลองกอง ขออภัยครับ ต้นลองกองนะครับผม ตัวนี้อายุน่าจะ 10 กว่าปีแล้วเนาะนะครับผม ตอนที่สมัยผมไปทำงาน กทม. นะครับผม ไปซื้อมาจากแถววงแหวนเนาะ วงแหวนรอบนอกนะครับผม จะมีเพิ่นขายเป็นเบี้ยผลไม้ต่างๆ หลากหลายอย่างนะ ผมซื้อมาสามต้นนะครับผม ซื้อมาสามต้นนะครับ ถือว่าได้แค่ต้นเดียวเนาะ สองต้นที่เหลือก็แม่นหนูมากัดเอานะครับ หนูกัดเอาก็เลยตายนะครับ นะครับ ต้นนี้ก็ได้น่าจะ 12 ปีแล้วนะครับ โอ้ ต้นใหญ่สูงพี่น้องพุ้นนะครับ ต้นใหญ่สูงแฮงนะครับ ก็ออกผลได้ 3 ปีแล้วนะครับผม แต่ว่าผมก็บ่ได้บำรุงหยัง ก็บ่ได้กินผลเนาะ ออกมา 3 ปีแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เลาะเบิ่งสวนบ่าวเส็งเนาะนะครับนะ ก็ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ จะเห็นง่าหลากหลายนะครับ หลากหลายนะครับ นะครับ ทางหน้าก็เป็นยางนะ เป็นเบี้ยยางนะครับผม ยางพารานะครับผม ผมยังไม่ได้ติดตาอยู่นะครับ ผมไม่ได้ติดตาอยู่นะครับ ครับ ตัวนี้ก็แม่นเงาะคือกันนะครับ เงาะโรงเรียนนะครับผม เงาะโรงเรียนได้ 3 ปีเหมือนกันนะครับ ถือว่าไร่แปลงนี้ผมปลูกมาได้ 3 ปีแล้วเนาะนะครับ ปีที่ผ่านมาก็เริ่มเป็นหมาก เริ่มจับหมากแล้ว ยังบ่หลายนะครับ คิดว่าปีนี้น่าจะมีหมากแล้วเนาะนะครับผม มาพาพี่น้องไปเบิ่งบ่าวเส็งได้หยังมากินแน่ ไปเลาะป่าเลาะสวนเบิ่ง ได้กล้วยได้หยังบ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเถียงเนาะ เป็นกระต๊อบน้อยๆ ของบ่าวเส็งนะครับ กระต๊อบน้อยๆ ของบ่าวเส็งเด้อนะครับ ก็จะมีกระถางนะ กระถางสำหรับหน้าฝนเนาะ ฝนตกเขาแต่ล้างไม้ล้างมือเนาะ มาเถียง ยามฝนมีหม่องล้างไม้ล้างมือนะครับ เถียงน้อยๆ เถียงนาน้อยนะครับ มาเบิ่งบ่าวเส็งได้หยังแน่มื้อนี้นะครับ โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง คาเฮ็ดแต่คลิปพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเส็งก็จะได้กล้วยเนาะ ได้กล้วยนะครับผม กล้วยไข่นะครับผม กล้วยไข่ กล้วยไข่นะครับผม นะครับนะ ตัวนี้กล้วยไข่จะแม่นกล้วยไข่ที่ผมเคยนำมาเสนอเนาะ กล้วยไข่จะอร่อยนะครับ จะแซ่บนะครับ นะครับ นี่มะละกอนะ มะฮุ่งสุกเฮานะครับเนาะ มะฮุ่งสุกเฮาก็มีนะครับผม มะฮุ่งสุกเฮากำลังเหิมเนาะ กำลังเหิมนะครับ ตัวนี้อีกพันธุ์หนึ่งเนาะ ตัวนี้พันธุ์หนึ่ง ตัวนี้คนละสายพันธุ์นะ ตัวนี้เป็นยาวนะครับ ตัวนี้พันธุ์พื้นบ้านนะครับนะ บักฮุ่งพันธุ์พื้นบ้านเฮานะครับ ข้างในจะโกนเนาะ จะโกนใหญ่ๆ จะบ่ตันนะครับ ตัวยาวๆ นี่จะตันเนาะ จะตันกว่านะครับ จะตันกว่าตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะโพงข้างในนะครับ แต่ว่าตำบักหุ่งนี่ตัวนี้จะแซ่บกว่าเนาะ ตำบักหุ่งนะครับนะ เอาแบบนี้ พันธุ์นี้ตำบักหุ่งแซ่บกว่านะครับนะ ตัวนี้จะแม่นเฮา แต่ว่าเบิ่งนอกสายตาเฮาจะเบิ่งจะงามจะสวยกว่าเนาะ ตัวนี้เนาะ ครับ จะสวยกว่านะครับ แต่ว่าเรื่องความหวานแม่นตัวนี้เนาะ สุกมาความหวานตัวนี้แซ่บกว่า เวลาเฮาตำบักหุ่งกับตัวนี้แซ่บกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยเนาะ กล้วยโรตีนะครับ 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 ตัวนี้สุกไปแล้วเนาะ ก็นานๆ มาทีหนึ่ง <laughs> กล้วยสุกแล้วพี่น้อง บ่ได้มาจักเทื่อนะครับ ตัวนี้คนละพันธุ์เด้อนะครับ ตัวนี้เป็นกล้วยไข่เนาะ กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่นะครับ ก็ได้ผักนำแน่พี่น้องมื้อนี้ เป็นยอดมะระขี้นกเนาะ มะระขี้นกผักไทรเฮานี่แหละครับนะ เฮาจะไปลวก ลวกกินกับแจ่วกับป่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้มานำนะครับนะ มาสวนทีหนึ่งก็ได้หลายอย่างเอาเมือนำ เป็นยอดเนาะ ยอดมันต้นหรือมันสำปะหลังเฮาเนาะนะครับ หรือว่าทางบ้านเฮาเรียกว่ามันต้นนะครับ มันต้น มันต้นนะครับผม ยอดสำปะหลังตัวนี้บ่ใช่ว่าเฮาปลูกมาที่เพื่อขายเนาะ ตัวนี้เป็นยอดสำปะหลังพื้นบ้านเฮานะครับนะ เฮาเอามาหมกใส่เตาไฟกินได้นะครับ แล้วก็ยอดมันหรือว่าดอกเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มดอกพี่น้อง จะเห็นได้ว่านะครับ มันเริ่มดอกแล้วพี่น้องนะครับ จะเห็นดอกแล้วพี่น้องนี่ เริ่มดอกแล้วนะครับนะ ตอนนี้กำลังกินพี่น้องนะครับ กำลังกินเนาะ ส่ำนี้เนาะ เฮาไปลวกแล้วกินกับแจ่วกับป่นก็ว่ากันไป หรือว่าจะซุปนะครับ ก็แซ่บคือกันนะครับผม มื้อนี้บ่าวเส็งมาเทื่อหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง เต็มกะต่านะครับนะ โอ้ย พี่น้องให้เบิ่งอันนี้ สุกเหลืองมาพี่น้องเอ้ย สุกคาเครือพี่น้อง สุกคาเครือนะครับ หอมหอม อันนี้เป็นพันธุ์โรตีนะครับเนาะ กล้วยพันธุ์โรตีนะครับ ตัวที่บางหันผมเบิ่งเป็นกล้วยไข่นะ บ่แม่นพันธุ์โรตีเด้อ อันนี้โซโรตีนะ กล้วยโรตี อาจจะเห็นว่ามันแก่เต็มที่เนาะ แก่แล้วมันก็จะแตกนะครับนะ เพราะว่าผมมาบ่ทันนะ ทิ้งช่วงมาหลายวันนะครับ เดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะ นอกจากนกหนูกินแล้วก็เลยประมาณนี้นะ นกหนูจ่งไว้ให้นะครับ นะ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็กินบ่ทันแน่นอนนะครับ กินบ่ทันนะครับ กินบ่หมดแน่นอนนะครับนะ ที่ว่าอร่อยที่สุดก็แม่นตัวนี้เนาะนะครับ เครือนี้นะครับ เครือนี้รับประกันความแซ่บนะครับผม ตัวนี้กับตัวหว่างหั้นที่เหลืองๆ สุกก็แม่นพันธุ์เดียวกันเด้อ พันธุ์เดียวกันนะครับ ตัวนี้คนละพันธุ์เนาะ คนละพันธุ์นะครับ ผู้ใดอยากกล้วยมาเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่ลูกงามพี่น้อง ลูกใหญ่ลูกงาม แต่ว่ามันแตกเนาะ มันแก่ มันตึงแล้วนะ แก่เต็มที่แล้ว เฮาบ่มาตัดเอา มันก็เลยแตกแล้วก็สุกนะครับ มันก็เลยสุกเนาะ นะครับ กล้วยสุกจั่งซี้แหละพี่น้อง โดนๆ มาสวนเทื่อหนึ่งก็ได้ของอยู่ของกินนะ มีเป็นผักเป็นหมี่จั่งซี้แหละ คนบ้านนอกเฮาเนาะ ได้ผักได้หมี่ มื้อเฮือนเฮาก็เฮ็ดสู่กันกินทั้งพร้อมหน้าพร้อมตาของในครอบครัวเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องติดตามรับชมบ่าวเส็งนะครับผมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ที่ว่าเฮามาสวนเทื่อหนึ่งก็ได้ ลองติดตามเบิ่งว่าบ่าวเส็งจะเฮ็ดหยังกินมื้อแลงต่อไปเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับนะครับ